แล้วก็ชูนกหวีดนะครับต้องฟังสัญญาณนกหวีด คำตอบสุดท้ายในเจ้าขนุน แล้วก็ NONGETAO ยังอยู่ที่ แดนกลาง ฝากมาก็มาที่เลข 4ขนานเส้น พาทัวร์พาเที่ยวมาที่เก็บรถ โนนชาติ ฉลับมาถึงหมายเลข 11ดูทิศทางบอลดีครับคู่นี้ ดึงจังหวะวน ฝากไปที่ศูนย์หน้าลึก NONGETAO ขอคืนหลัง นี่ตำแหน่งดีนะครับโนนชาติดอนกลอย แดนกลาง ยิงแน่ เห็นผู้รักษาป่าหญ้าคาหลักด่านนะครับ ส่วนที่ 4ติดต่อขอรับใบส่งตัวที่กองอำนวยการนะครับ คู่นี้แข่งเสร็จ15 นาทีนะครับลงสนามได้เลย เพิ่นว่าครับช่วงใกล้ค่ำมือแรงประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนสิตกฟ้าเสือห้องพายุฤดูร้อน พวกไก่ว่าตี 3 ตี 4นี่น้ำป่าสิไหลดาก แม่นก็บอกตี 3นี่แม่นด้วยนะครับนี่11กับตันทีม 77
เอาคือจับบอลโลกดีเนี่ยบางค่อยรุ่นมันก็จับบอลดีมาไหนวะ
ลึกไปถึง
เมื่อไหร่
แน่ เพื่อนฉกไปเฉยๆนะ มาที่หมายเลข 8 NONGETAO พาบอลออกข้าง ไปให้กับหมายเลข 7ลึกไปถึงหมายเลข 12โดนชาติ แน่ตรงนี้ตัดหลังนิดหนึ่ง พาออกข้าง แน่ ยังสู้กันครับที่ริมเส้น นี่ผู้ตัดสินว่าแพ้เพ นี่เล่นง่ายนะครับ
ว่าจะมานั่งไหม เออ
77ส่งให้เพื่อนนี่
เดินเดินเดินใจเย็นใจเย็นใจเด้อมือ
การเล่นกับพื้น นะครับการให้บอล
เจ็บกันเด้อเจ็บกันเด้อ
ยิงสกอร์นี่ นำ3-1นี่กล้าเล่นนะ11ล็อกขวายิงโอ้โหตรงตัวแล้วแล้วก็แขวนสอง โอ้โห ฝากมาที่หมายเลข12 36
ผมว่านี่มือนี่เตะบอลนี่
โอ้โหดูสเต็ปจะเล่นกันฝากมาที่หมายเลข4 ไม่ผ่าน
ไปไปไปโอ้ย
โนนชาติ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วปล่อยเก็บสีกดแล้วแกก็แกเพชร
แม่
แม่ผู้ ขณะนี้เข้าสู่นาทีที่ 25 นะครับ แท็กติกเบสิกนี่ไทยๆนี่มาเพียบแล้วครับ